สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Channel ทุกท่านมาพบกับผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ก่อนเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 2 กันนะครับระหว่างทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลของเราจะยกพลไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในคืนวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมปี 2566 นะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลของเราจะมีลุ้นแบ่งแต้มออกมาจากรังของซิตี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองทีมมีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหนแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นคอฟุตบอลอังกฤษแล้วก็เป็นคอลูกหนังนะครับบังเอิญผ่านเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผมและเกิดชอบพอการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับสามารถกด Subscribe ช่อง Friday Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนิวคาสเซิลของเรานะครับโชว์ฟอร์มโหดได้ตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลเลยนะครับโดยการเปิดบ้านไล่ถล่มทีมแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิลี่ไปด้วยสกอร์5-1นะครับประเดิมเก็บ3คะแนนได้อย่างสวยงามเกมนี้ถ้าไม่ดูในส่วนของ สกอร์ที่มันขาดถึง 5-1 ครับก็ต้องบอกว่าทีมของเอ็ดดี้ฮาวของเราแล้วก็ทีมของอูไนเอมิลี่สู้กันได้อย่างสนุกมากถือว่าเป็นบอลที่ระบบดีทั้งคู่นะครับแดนกลางชิงจังหวะการเล่นกันอย่างเมามันแต่ก็เป็นนิวคาสเซิลของเรานะที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายสร้างโอกาสยิงประตูได้ถึง17ครั้งและเข้ากรอบถึง13ครั้งได้มา5ประตูถือเป็นสถิติที่สุดยอดมากนักเตะใหม่อย่างซานโดโตนารียกระดับทีมได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับรวมทั้งสามารถสอดขึ้นมาทำประตูได้อีกด้วย ส่วนกองหน้าทั้งสองคนนะครับอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็คาร์ลวิสันถือว่ามีดีขึ้นคนละอย่างแล้วก็ฟอร์มกำลังร้อนแรงทั้งคู่เลยขึ้นอยู่ว่าเอ็ดดี้ฮาวจะเลือกใครลงสนามก่อนนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะบุกไปเอาชนะสโมสรเบอร์ลี่ได้3-0เก็บ3คะแนนเต็มออกมาได้นะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ไปลงเล่นในศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแล้วก็เอาชนะจุดโทษเซบีย่าคว้าแชมป์ระดับยุโรปเพิ่มเข้าตู้โชว์ได้อีกหนึ่งรายการและถือเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถคว้าแชมป์นี้ได้ด้วยนะครับนับเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมและการคว้าแชมป์รายการยูฟ่าซุปเปอร์คัพก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะในทีมได้อย่างมาก แต่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นครับนักเตะตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับเกิดอาการบาดเจ็บและคาดว่าจะหายจากทีมไปหลายเดือนทีเดียวซึ่งการหายไปของเควินเดอบรอยน์นะครับมันจะส่งผลกระทบต่อเกมรุกให้กับทีมอย่างซิตี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยโดยเฉพาะลูกจ่ายแบบ killer pass นะครับ ของเขาจะหายไปจากเกมนี้อย่างแน่นอนซึ่งเป็นเรื่องยากที่ซิตี้จะหาใครมาแทนเดอบรอยน์ได้นะครับแล้วก็กองหน้าตัวความหวังอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับก็อาจจะได้บอลสวยๆน้อยลงนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับน่าจะคิดหาวิธีการเล่นแบบใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนะครับในยามที่กัปตันทีมอย่างเควินเดอบรอยน์หายไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนนะครับว่าทั้งสองทีม อยู่อันดับที่ไรของตารางคะแนนกันนะครับ ก็นิวคาสเซิลของเรานะครับรั้งอยู่อันดับที่1นะครับแข่ง1นัดชนะ1นัดยิงได้5เสีย1ลูกได้เสียบวก4นะครับมี3แต้มนะครับซิตี้อยู่อันดับที่3แข่ง1นัดนะครับชนะ1นัดยิงได้3เสีย0บวก3นะครับมี3แต้มนะครับก็ถือว่าโคจรมาเจอกันตั้งแต่นัดแรกๆของฤดูกาลเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนักเตะบาดเจ็บของทั้งสองทีมว่าทั้งสองทีมมีนักเตะคนไหนบ้างที่บาดเจ็บผมขออนุญาตเอารูปผมออกก่อนเนาะ มาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้าบ้านนะครับก็จะมีเควินเดอบรอยน์ที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับในนัดนี้แล้วก็น่าจะหายไปประมาณ 3-4 เดือนนะครับจอห์นโซนอีกคนนึงนะครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้แต่ว่าก็มีลุ้นในรายของเบอร์นาร์โดซินวานะครับที่อาจจะทดสอบความฟิตแล้วก็น่าจะลงสนามในเกมนี้ได้แต่ก็คาดว่าน่าจะสตาร์ทจากมานั่งสำรองเนาะ ทางฝั่งของ นิวคาสเซิลของเรานะครับก็มีเจ้าประจำฮาเวียร์มากินโยเอมิลคาร์ฟแล้วก็โจวิล็อกนะครับส่วนโจวิล็อกเนี่ยน่าจะรอทดสอบความฟิต นะครับโอเคเรามาดูในส่วนของการจัดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมว่าทั้งสองทีมมีใครที่จะได้ลงสนามบ้างอันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะครับจะมาด้วยระบบการเล่น 4-2-3-1 มีเอเดซอนเป็นผู้รักษาประตูมีอากันยี่เป็นแบ็กซ้ายนะครับกวาดิโอนจับคู่กับลูเบดีอาร์ตแล้วก็คายวอลเกอร์นะครับเป็นแบ็กขวานะครับ มิดฟิลด์ตรงกลาง2คนเป็นโรดี้จับคู่กับโควาซิช ตัวรุก3ตัวเป็นฝั่งซ้ายเป็นแจ็คกิลิตฝั่งขวาเป็นโฟเดนแล้วก็อัลเลสลงแทนกิวินเดบอยในตำแหน่งกองกลางตัวรุกกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลของเรานะครับที่ไปเป็นทีมเยือนในเกมนี้จะมาด้วยระบบการเล่น 4-3-3 นะครับนิกโป๊ปลงเฝ้าเสา แบ็กซ้ายแดนเบิร์นแบ็กขวาคีแลนทิปเปียนะครับเซนเตอร์ฮาฟคู่กลางเหมือนเดิมครับฟาเบียงแชร์จับคู่กับสเวนบอตแมนนะครับ กองกลาง3ตัวดูสดใสซาบซ่านะครับก็บูโน่กิมาไลยืนเป็นมิดฟิลด์หมายเลข6ขนาบข้างฝั่งขวาด้วยโตนาลี่ฝั่งซ้ายเป็นโชลิงตันนะครับ แล้วก็กองหน้า3ตัวทาง WhoScored ให้มาเป็นฮาวิบานที่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่เกมแรกเนาะยิง1ประตูนะครับ ยืนประจำการฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นมิกกี้ของเรานะครับกองหน้าตัวเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักน่าจะได้โอกาสลงสนามก่อนคาร์ลวิสันนะครับ โอเคหลังจากที่เราดู การจัดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมที่ทาง WhoScored เขาคาดการณ์ไว้เนาะเรามาดู สกอร์ที่ทาง WhoScored อีกเช่นกันคาดการณ์ไว้นะครับก็ความน่าสนใจในเกมนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ การเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอารูปผมขึ้นก่อนนะผมอยากจะหล่อในคลิปนี้มาก การเจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับแมนซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับโดยการบุก ไปเสมอ3-3นะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วก็กลับมาชนะในบ้านของตัวเอง 2-0 แต่ก็ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลนะครับของเราเป็นเพียงไม่กี่ทีมที่สู้กับซิตี้ได้สนุก ส่วนในปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับเพิ่งไปคว้าถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพมาครองได้ตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะนักเตะกำลังมั่นใจและฮึกเหิมกันสุดๆแต่ก็ต้องแลกกับการได้พักน้อยกว่าสภาพร่างกายและความฟิตของนักเตะเป็นรองนิวคาสเซิลของเราอย่างแน่นอนทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลของเรานะครับฟอร์มการเล่นนัดแรกดูสดชื่นและโหดเหี้ยมสุดๆนะครับแต่นัดนี้เอ็ดดี้ฮาวคงต้องปรับวิธีการเล่นให้แน่นอนมากขึ้น ไม่สามารถรุกหนักได้เหมือนเกมแรกนะครับการที่ซิตี้ไม่มีเควิน เดบอยจะทำให้แดนกลางของนิวคาสเซิลของเรานะครับสามารถสู้กับแดนกลางของซิตี้ได้อย่างสนุกมากขึ้นนะครับ แถมเกมรุกของเจ้าบ้านก็น่าจะมี ความอันตรายที่ลดน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะการขาดหายไปจากลูกจ่ายแบบ killer pass ของเควิน เดบอยนะครับมันทำให้เกมนี้ดูสูสีมากยิ่งขึ้นแต่ผมก็เชื่อว่าซิตี้นะครับอาจจะไม่ถึงขั้นกับแพ้ให้กับนิวคาสเซิลของเรานะแต่การที่ซิตี้ได้พักน้อยกว่าและมาเจอการบดบี้หนักๆในแดนกลางของเรานะครับก็อาจจะมีเสียวได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับ win-win เลยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะแบ่งแต้มแต่ถ้าจะให้ทีมไหนเหลื่อมชนะนะครับถ้าตัดความเป็นเจ้าบ้านของซิตี้ออก ตัดความได้เปรียบทางเป็นเจ้าบ้านเนาะออกไปนะครับผมว่าเชื่อว่าการกำศึกหนักของนักเตะรวมถึงการขาดหายไปของตัวหลักของซิตี้อย่างเควิน เดบอยนะครับมันอาจจะทำให้ทีมนิวคาสเซิลมีลุ้นเล็กๆที่จะ คว้าแต้มใหญ่ ออกมาจาก เอติฮัดสเตเดียมก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าจะชนะผมให้ทีมนิวคาสเซิลชนะแต่เกมนี้นะครับก็ อาจจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เสมอกันสูงนะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนจากกันนะครับช่วงนี้ผมมาปรับรูปแบบรายการใหม่นะครับ จะมีคลิปเกี่ยวกับ5อันดับที่ผมตัดต่อแล้วก็ทำกันขึ้นมานะครับซึ่งจะลงวันละครั้งหรือ2วันครั้งนะครับบวกกับมีก่อนเกมและหลังเกมของนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลมั่งนะครับแล้วก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับที่ตาม ช่อง Friday Channel อยู่นะครับคือเมื่อคลิปที่แล้วเนี้ย ผม พลาดตรงที่ผมบอกว่าทีมนิวคาสเซิลของเราไม่ได้เสียใครออกไปเลยนะครับเราเสียอเล็กซ์แม็กซิแมงออกไปเนาะนะครับก็ข้อมูลผิดพลาดนิดนึงนะครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับหวังว่าจะให้อภัยผมนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ